เอาช่วงที่ 2 หมากฝรั่งลอตเต้ไซลิทอลเขียวซะไม่ทำให้ฟันผุ ฮะจิบังราเมนจำง่ายๆบะหมี่หมายเลข 8 พัดลมฮาตาริตอบสนองทุกการใช้งานฮาตาริ The Expert in Win Pro Education ประกันอนาคตการศึกษาลูกจากธนาคารกสิกรไทย พิสูจน์ซีสเทมมาแปรงสีฟันขายดีที่ 1 7 ปีซ้อน ซอกซอนสะอาดลึกถึงร่องเหงือก น้ำหวานเข้มข้นตราเฮลส์บลูบอย หวานชื่น รื่นรม
Welcome to Korean Barbecue Restaurant.
เออ
อาลีดังนา ลีดานา ฮาลีดังนา ลีดานาฮาฮา
แม่ขอโทษนะครับ
ฮา
ขอโทษนะครับ ดูท่าเต้นแบบนี้เนี่ย คุณมาจากวงซูเปอร์ซีเนียร์เหรอครับเนี่ย
โอ้ย
แหม
เก่าแก่มาก
ผมว่า บรรยากาศเนี่ยก็ดีดีนะครับvery Korean atmosphere นะครับ แต่ผมว่าเปิดเป็น CD ดีกว่าไหมครับ
โอ้
แหมปากเลยอยากตบให้ปากฉีกเลย
แหม
โอเคโอเคค่ะ แล้วทะเลาะกันดีกว่านะคะเรามาสั่งเครื่องดื่มกันดีกว่าค่ะ
ครับ
Do you know soju?
ฮะ
Soju.
โชจู
ไม่โชว์ได้ไหมอ่ะ
ไม่ใช่ ไม่ใช่ค่ะ
ป้าก็ไม่โชว์แล้วนะป้าร้องเพลงโชว์ไปแล้วนะให้มาโชว์อีกไม่ไล่แล้วนะ
ไม่ได้ให้มาโชว์อะไร
ไม่ได้ว่าโชว์อะไร มันคือเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ของเกาหลี
อ๋อ
ใช่ค่ะอย่างเช่นประเทศญี่ปุ่นก็จะมีสาเกใช่ไหมใช่ค่ะ
อ๋อ
ที่เกาหลีก็จะมีโชจูค่ะ
อ๋อแต่ที่จริงแล้วนะครับ รายการของพี่เนี่ยเป็นรายการที่เด็กดูเยอะนะครับ โชจูเนี่ยอาจจะไม่เหมาะครับทั้งนั้นพี่ขอเป็นพวก
อืม
soft drink ได้ไหมครับ What soft drinks do you have? What soft drinks do you have ครับ
อ๋อโชจูอาจจะหนักไปใช่ไหมคะ อยากได้อะไรเบาๆ โอเคได้เลยค่ะก็
อ่าครับครับครับ
soft drink ก็จะมีเป็นเบียร์นะคะ
ฮะ
เป็นค็อกเทล
โอ้โห
ไวน์โอ้นี่เด็ดสุดเลยค่ะ
อะไรครับอะไรครับ
<laughs> สาโทค่ะ
สา
อ่ะ
นั่นมันของไทยแล้วครับหนู
อ่ะเอาล้อเล่นค่ะ
แล้วเดี๋ยว หนูจ๋า soft drink เนี่ยนะจ๊ะไม่ได้แปลว่าแอลกอฮอล์แบบปริมาณน้อยๆนะคะ
อ้าว
soft drink มันแปลว่าเครื่องดื่มน้ำอัดลมอะครับ
อ๋อ
อ่าฮะทางนั้นพี่ว่าพี่ข้ามไปพูดชื่อเลยดีกว่าแล้วครับ พี่ขอเป๊ปซี่ละกันครับ My favorite soft drink is Pepsi.
What would you like to order? อยากจะสั่งอะไรทานดีคะ
โอ้โหอันนี้ก็ต้องให้คุณแล้วสิครับ What do you recommend แนะนำอะไรครับ
มาเกาหลีเราต้องกินผักหมักผักลองเข้าใจ
แกงปลา
อ๋อใช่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 
ไหม นั่นก็คือกิมจินะ
กิมจิ ค่ะ
เหลียวไปเอามากล่องนะรอเหลียวนะ
โอ้
หนึ่ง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 
ไม่ใช่ไม่ใช่นี่กิมจิกิมจิ
โอ้ เดี๋ยวก่อนนะครับ
อัน
ของเกาหลี
นี่คือกิมจินะครับ
นี้
โอ้โห
กิมจิ นะ
fresh from the ground in the clay pot clay pot หม้อดินเลยนะฮะ
ค่ะ
กิมจินี่เป็นอาหารประจำชาติของเรานะหน้าร้องเราฝังเขาไว้ในลิงนะส่งหน้าหนาวเราขุกเขาครึ่งมา
เออ
อ่า
พอขุกเขาครึ่งมาเสร็จเราเอามากินนี่เพราะว่าหน้าหนาวผักไม่ครึ่ง
อ่า
เพราะว่าอะไร
อะไร
หิมะตก
อ๋อ
อ่า
เฮ้ยกลิ่นมาจากไหน
ผักไม่มีผ้าห่มใส่อีเหนา
ไม่ขึ้นเหรอ
เลยไม่ขึ้น
อ่า
อันนี้แหละเขาเรียกกิมจิได้
อ่ากิมจินะฮะ
นี่กลิ่นมาจากไหนวะ
นี่เป็นตำรวจเหรอ
เป็นหมาเหรอ
เป็นสุนัขตำรวจเหรอ
ลงกระหนังนี่
เฮ้ยนี่นี่นี่
อะไร
นี่คุณดองจนเน่าเลยเหรอเนี่ย
เออผมก็ว่าอยู่มันเหม็นมากนะครับ It's very stinky อะไรอะครับเนี่ย
อะไรอะ
เปิดมาดูซิ
โอ้ยเฮ้ย ปลาร้านี่ Thai fish
โอ้ยกรรมกรกรรมกรนั่นมันปลาเหนื่อยล้าแล้วปลาล้าเคยสอนอยู่ในรายการไงเขาเรียก fermented fish ferment เพราะว่าคือ fermented แปลว่ามันถูกหมักเกลือหมักให้มันเค็มๆแบบนี้ใช่ไหมแต่ถ้ามันเป็นผักดองอ่ะเขาเรียกว่า pickles หรือว่า pickled vegetables pickled vegetables มีปลาร้าได้ไงเกาหลีนี่คุณ import มาเหรอนี่คุณเป็นคนเกาหลีจริงปะเนี่ยฮะปลาร้าเนี่ย
หัวเกาหลีจริงๆสิหรือจะรู้ว่าเต้นไหมล่ะ sorry sorry sorry
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอองั้นดิฉันว่าเอาอาหารเกาหลีจริงๆมาเสิร์ฟเลยดีกว่าค่ะ เอาหมูเกาหลีหมูย่างเกาหลี
อ๋อโอเคโอเค เอาหมูเกาหลีมาสับ
เออ <laughs> เหมือนประเทศไทยเลยนะ <laughs> Where's the rib? Where's the pork rib?
เอา pork rib ไล่ไล่ไล่แหมเห็นนั่งเฉยๆก็ไม่บอกตั้งแต่แรกว่าโอว่าทำให้นะ
Yeah.
เอ้ยเดี๋ยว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 
อะไรอ่ะ
จะทำอะไรอะคะ
ก็ pork rib ก็ฉีกหมูไงจะฉีกหมูให้อีไง
rib ไง rib
ไม่ใช่ อันนั้นมัน rib the pork ribs pork ribs นี่หมายถึงซี่โครงหมู
เนี่ยนะหมูย่างเกาหลีเนี่ยปกติมันต้องมีซี่โครงกับ the rib แต่อันนี้ก็ไม่มีด้วย มีแต่เนื้อหมูธรรมดา แล้วดูนี่ดิ ตะเกียบอ่ะ look at the chopsticks look at the chopsticks ที่มันไม้ธรรมดาชัดๆเลย ปกติตะเกียบเกาหลีเนี่ยนะครับ
ปกติทำไม
Korean chopsticks มันจะต้องทำมาจาก stainless steel it's made of stainless steel เป็นเหล็กนะครับ
โลหะเหรอ
เป็นเหล็ก
นี่กิมจิที่ไหนแล้วเนี่ย
เออ
เฮ้ย
เฮ้ย
เกี๊ยมฉ่ายนี่นา
ทำไม
ไม่ไม่ใช่
เออ
อันนี้ไม่ใช่เกี๊ยมฉ่าย อันนี้หัวน้ำชาย
ทำไมก็หรือบอกหรือจะเอาผักดองไง
อ่า
ก็นี่ก็ผักดองไง pickle vegetable ไงผักดองไงหรือจะเอาอะไร
โอ้ยไม่ใช่แล้วอะ
เฮ้ยแต่นี่เป็น pickle vegetable แบบของไทยอ่ะ แล้วดูข้าวดิ โอ้โห ดูข้าวนี่มัน jasmine rice jasmine rice ข้าวหอมมะลิ ข้าวหอมมะลิก็แบบไทย โอ้ยแบบนี้นะ เป๊ะเลย
ใช่
เป๊ะเลยเป๊ะอะไร
หมูกระทะแบบไทยชัดๆเลย You trick us พวกแกหลอกเราชัดๆ
อะไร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 
ไอ้บ้านี่มันพาฉันทำไปไลโนพาสดิ ดูสิพูดมากี่มีน้องขึ้นมาแล้ว
แล้วว่า
ตรงไหนวะ rhino แปลว่าอะไร
อะไร แรด
Rhinoplasty ก็นี่ไงนอนแรดพลาสติกผิดตรงไหนผิดตรงไหน
นี่ผิดที่แกไปเสริมมันเนี่ยไม่เสริมมันก็มีอยู่แล้ว
นี่ก็มั่ว นี่ rhinoplasty นะ rhinoplasty มันก็คือศัพท์เนี่ยนะครับของทำศัลยกรรมเนี่ยก็คือเสริมจมูกยาวๆเหมือนจมูกแรดใช่ไหมครับ แล้ว plasty ก็มาจากคำว่า plastic surgery ไง rhinoplasty แต่คุณไปเสริมนอแรดอย่างเงี้ยอันนี้มันมั่วชัดๆเลย เฮ้ยเอาไงเนี่ยเอาไงเนี่ยฮะ
ดูที่นี่เสียค่าทัวร์มันต้องเยอะแยะนี่ให้มากินอะไรหมูกระทะไทยอะไรเนี่ย
ไม่ใช่ดิกลับบ้านดีกว่า
โอ้แล้วเสริมจมูกอะไรเนี่ย
ฮะ
กลับบ้านกลับบ้าน
ใช่ไหม เจอแต่ฉันว่านะก่อนเราจะกลับนะจะต้องจัดการอีทัวร์หลอกอีทัวร์ต้มตุ๋น18 มงกุฎนี่ไปก่อน
โอ้ยคงไม่ทันแล้วล่ะ
ตกใจนะ
ทำไมอ่ะ
นี่มันไปแล้ว
ไหนอ่ะเฮ้ยไปไหนอ่ะไป
อ้าว
นี่ไงไปแล้ว
เดี๋ยวเราไปจับมันก่อนดิ
เออไป
อ้าว
ไปดิ
เลย
ไปแจ้งตำรวจแล้ว
โอ้โหตายแล้ว
ไปแจ้งความเอาเรื่องให้ถึงที่สุด
เห็นเด็กวัยรุ่นสมัยนี้เนี่ยบ้าเกาหลีบ้าเพลงเกาหลีบ้าภาษาเกาหลีกันมากเลยนะครับ
ค่ะ
ระหว่างภาษาอังกฤษกับภาษาเกาหลีเนี่ยอันไหนง่ายกว่ากันครับ
เออให้มันรู้ไป
ก็ความจริงแล้วเนี่ยภาษาเกาหลีดูเหมือนจะง่ายกว่านะคะ
อ๋อภาษาอังกฤษง่ายกว่าเฮ้ย
เฮ้ยเขาบอกเกาหลี
เกาหลีง่ายกว่าเหรอครับ
ค่ะเพราะว่าภาษาเกาหลีนี่มีแบบว่า ตัวอักษรแล้วก็สระรวมกันที่มัน20กว่าตัวเองอะค่ะ
อ๋อ
ใช่ค่ะดูเหมือนจะง่ายกว่า
อังกฤษก็ 20กว่าตัวนะ 26 นะ
ใช่ของเราก็ 26 ตัวเองนะครับ
เอาใหม่ค่ะภาษาอังกฤษง่ายกว่าค่ะ
นะครับแต่เกาหลีก็เห็นเขาก็บอกว่าง่ายเหมือนกันใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะแต่ว่าคนไทยจะชินกับภาษาอังกฤษค่ะเพราะว่าแบบว่าเรียนมาตั้งแต่เด็ก
ใช่
ใช่
คุณผู้ชมครับวันนี้นะครับทางรายการเราก็ต้องขอขอบคุณน้องหนูนานะครับที่มาร่วมแสดงกับเรานะครับก็ต้องขอขอบคุณมากเลยนะครับที่มาวันนี้นะครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ ยินดีค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
แล้ววันนี้นะครับน้องหนูนาหนึ่งธิดาโสพลมาถึงรายการของเราเนี่ยนะครับช่วงนี้อากาศก็แบบร้อนๆหนาวๆตามสไตล์หน้าหนาวในเมืองไทยเนี่ยนะครับดังนั้นวันนี้เราก็มีพัดลมฮาตาริ The Expert in Wind Sea Apple Green มอบให้ไปอีกหนึ่งเครื่องด้วยนะครับผม
นี
ขอบคุณค่ะ
่
ครับ
ขอบคุณค่ะ
และต้องขอขอบคุณนะครับน้องๆด้วยนะฮะน้องๆจากโรงเรียนมาบตาพุดพันพิทยาคา
ครับ ครับ ครับและสำหรับคืนนี้นะครับก็ต้องขอขอบคุณรถจักรยานยนต์ยามาฮ่าฟีโน่เครื่องดื่มเป๊ปซี่กุลิโกโปเตโต้สปิกกี้บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปตรามาม่ามาม่าอร่อยแลคตาซอยบิ๊ก500ครีมอาบน้ำโชกุบุสึโมโนกาตาริเปปทีนสารอาหารสมองกรุงเทพประกันภัยเอ็กโคกรุ๊ปน้ำหวานเข้มข้นตราเฮลส์บลูบอยแล้วก็3 Broadband 6 เมกนะครับแล้วคืนนี้เราทั้ง4คนลากันไปก่อนนะครับกลับมาพบกับรายการ คริส ดีลิเวอรี่ ใหม่ในคืนวันศุกร์หน้าครับสวัสดีครับ